เนี่ยครับก็เป็น ในช่วง 80 ปีครับน้ำท่วมอิสราเอล น้ำขึ้นมาถึงขนาดนี้ครับ เนี่ยเป็นประวัติการณ์
เปล่าเฮ้ย
น้ำท่วมเป็นประวัติการณ์นะครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ น้ำท่วมครับประตูเหลียงก็ท่วม ตกมา3 วันแล้วครับตกมา3 วันแล้วฝน ดูป่าส้มครับป่าส้ม น้ำท่วมป่าส้มของเรานะครับของชีวุฒ ครับ ในรอบ10 ปีครับ น้ำท่วม
ได้แบบ
ค่ายทหารของเราครับก็ท่วมกันครับนี่ คือนายแบบของเราครับนายแบบครับนายแบบของเราครับ นี่ครับนายแบบของเรา
ปรากฏการณ์ครั้งแรกในรอบ10 ปี
ครับ
ไม่เคยมีมาก่อน
ครับ
ทำให้คนพลุ่งพล่านเยอะมาก
ตอนนี้
ตอนนี้เขากำลังแห่
นักท่องเที่ยวนี่เพียบเลยครับตอนนี้กำลังล่องเรือมาครับ
มาครับเดี๋ยวนี้เขากำลังล่องเรืออยู่ครับ
นักท่องเที่ยวของเรา ที่มองเห็นไกลๆครับที่มองเห็นไกลๆนั่นก็คือเป็นค่ายทหารนะครับตอนนี้ก็น้ำกำลังท่วมเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ ค่ายทหาร
เขาบอกเรียกมาขี่วะคนเท่าหรอ
เนี่ยครับ น้ำท่วม เป็นประตูเหลียงครับ
ตัดงานนะ
ถ้าตกอีกพรุ่งนี้คงท่วมคาราวานไทยแลนด์แน่นอน คิดว่านะครับ
ท่วมถึงที่นอนเลยครับเมื่อคืนเขานอนไม่ได้เลย
เมื่อคืนนี้ก็ น้ำรั่วเมื่อคืนนี้ ครับ ก็กำลังจะมานะครับนักท่องเที่ยวของเราครับ พี่สวัสดิ์ของเรา กำลังเดินทางมาดูน้ำ น้ำท่วมน้ำท่วม คุณ ทางคุณยังงามพักก่อนนะครับคุณ
ดูเหลือมตายเลยวะ
นี่คือแก่งน้ำครับที่เราจะจับไข่
นี่คือแก่งน้ำครับ นี่ครับนี่ครับ
น้ำกำลังขึ้นกำลังลงปลาเยอะมาก
ตอนนี้เขาหนุ่มเสื้อดำครับก็ได้วางตะข่ายไว้นะครับ
เดี๋ยวจะวางตะข่ายแถวนี้ปลาเยอะมากตัวใหญ่นั่นเลย
วางตะข่ายไว้นะครับ น้ำครับ ป่าส้มท่วมไปครึ่งหนึ่งครับป่าส้มของเราครับฝั่งโน้นครับที่มองเห็นนะครับ ท่วมไปนะครับท่วมยอดส้มเลยนะครับ เนี่ยครับ
ตรงนี้
นี่ก็คือนี่ครับนี่ครับที่พักครับห่าง จากบ้านห่างจากน้ำประมาณ
9 กิโล
50 เมตรนะครับ เนี่ยครับ
โอ้ตะเข้ครับตะเข้ลอยน้ำอยู่ครับ
นะครับตะกรวด เนี่ยครับพายุน้ำของเรา
วันนี้ได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวเพราะหยุดงาน
ครับ
เราทำงานสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีนายจ้างเลยปล่อยให้มาเล่นน้ำ
สถานศึกษาครับ
ดูต้นยูคาครับต้นยูคาบ้านเรามีไหม
ครับนี่ครับต้นยูคาครับบ้านเราครับ
ซูมเข้าไปใกล้หน่อย
ซูมเข้ามา
โลกจะแตกก็อีกไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละ
ก็น้ำท่วมอิสราเอลครับสงสัยโลกแตกแน่นอนครับ เนี่ยน้ำท่วมครับ ดูเห็นง่ายๆครับปีนี้น้ำท่วม ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนครับ เนี่ยครับน้ำป่าไหลหลาก น้ำท่วม นี่ก็เป็นประตูเหลืองครับตอนนี้ใช้งานไม่ได้ครับตอนนี้ จะเข้าจะออกไม่ได้ครับตอนนี้ น้ำท่วมเยอะมากเลยครับ นายแบบของเราครับนายแบบของเราก็โน่นนะครับโน่นนายแบบของเรา นะครับป่าส้มฝั่งโน้นเป็นป่าส้มนะครับ น้ำท่วมไปครึ่งหนึ่งครับป่าส้มนั่นก็ต้นยูคาครับ เนี่ยครับ น้ำขึ้นมากเลยครับตอนนี้ นั่นครับบ้านกำลังจะพังครับน้ำท่วมตอนนี้อุทกภัยน้ำท่วมกำลังจะพัง เป็นบ้านพักของคน ประเทศนี้ครับคนยิวครับคนยิว กำลังจะพัง ก็ โอ้ลมแรงมากเลยครับมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ มองอะไรเห็นเบลอหมดแล้วครับนี่ก็เป็น ต้นส้มครับ ปรีดครับต้นส้มปรีดเลยครับ แล้วก็ น้ำท่วมครับตอนนี้พายุเข้า ฝนจะตกอีกแล้วครับฝนจะตกอีกแล้วครับเราต้องถอยร่อน ฝนตกครับคาดว่าพรุ่งนี้น่าจะขึ้นเยอะกว่านี้ครับ นะครับ เราต้องนี่ครับเป็นรายการเจาะใจไอ้โม่งด้วยครับ ครับเจาะใจไอ้โม่งครับนี่เขามาจากไหนเนี่ยเขามาจากไหนเนี่ย
ก็ทำนี่ ก็ได้ตาย
เขามาจากไหนเนี่ย
นักบินเขานะ
ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือเป็นบ้านพักคนงานนะครับ ตอนนี้อีก50 เซนก็จะท่วมแล้วครับน้ำ ในรอบ80 ปีครับ จบข่าว